เวลาหรือตามนะคะ ระแวงระวังทุกอย่างเลย เรียกว่าพี่พลดีกว่าเนาะยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ
ได้ครับ
เอ่อลักษณะนะคะโง่เฮงเนี่ย หน้าผากสี่เหลี่ยมเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะอาจจะไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อ
ครับ
มีการห่างคุณพ่อนะคะ
ครับ
คิ้วเข้มหมายถึงเป็นคนที่อารมณ์เข้มข้น นะคะแล้วก็ หนวดตรงเออตรงนี้ดีนะคะอันนี้เป็นเส้นขนของเจริญรุ่งเรืองเรื่องหน้าที่การงาน
ครับ
แล้วก็อายุแต่เกิดมาก็ให้ระวังเรื่อง การห่างคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ระวังเรื่องระบบหัวใจ ระบบทางทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้นะคะค่ะ ลุงจะถามอะไรชัญญาคะ ชัญญาใช้ไพ่เดอะคีแล้วก็ไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ แสงสุขไพ่ยานโลกในการเปิดดวงค่ะจะถามอะไรชัญญาคะโดยการเอ่ยชื่อนามสกุลค่ะ
ชื่อกับนามสกุลใช่ไหมครับ
ค่ะ ชื่อนามสกุลตัวเองค่ะ
นายชัยพลวิภา
ค่ะ
ครับ
ไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะชัญญาจะเปิดไพ่ให้ลุงพลถามมาเลยค่ะ
ก็อยากจะถามเรื่องอ่า อ่าเรื่องเรื่องอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมจะต้องเจออะไรบ้าง
อนาคตข้างหน้าจะเจอเจออะไรหยิบมาเลยค่ะหนึ่งกองนะคะด้วยมือซ้ายห้าใบค่ะ
กล้องไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะกองเดียวกันห้าใบค่ะ
มือซ้ายใช่ไหม
ค่ะ อีกใบเดียวนะคะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าในนี้มีการแบ่งจัดสรรปันส่วน แบ่งแบ่งผลผลประกอบการบางอย่างแบ่งชิ้นเค้กนะคะอาจจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งและมีการจัดสรรปันส่วนในการแบ่งกันค่ะ ในนี้ในใจเป็นไพ่กาน้ำร้อนหมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดแล้วก็ระวังเรื่องของร้อนฟืนไฟฉุกละหุกปุบปับเร่งเร่งรีบรีบลนลน และในนี้ค่ะไพ่เด็กเด็กหรือบริวารเกี่ยวข้องกับน้ำบ่อคลองบึงการโกรธการงอนกันจะมีการง้องอนกันนะคะไพ่นี้ไพ่มือล็อกกุญแจ หมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนไพ่ล็อกกุญแจชัญญาขออีกสองใบค่ะ ไพ่วิญญาณ และในนี้ผู้ใหญ่นะคะ ชัญญาบอกเลยว่าไพ่ วิญญาณ ช่วงนี้ได้มีการทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไหมคะ
ใช่ครับ
มีวิญญาณมาอยู่ด้วยตลอดเลยนะคะในนี้ไพ่วิญญาณหมายถึงมีวิญญาณอยู่ติดอยู่ตลอดเวลาหรือตามนะคะไพ่เจ้ากรรมนายเวรไพ่นี้แม่กุญแจขึ้นมา การง้อการงอนชัญญาขอให้คุณให้ลุงพลหยิบไพ่ The Key by ชัญญาหนึ่งใบค่ะ หรือไพ่จะเล่าเรื่องอะไรหยิบมาทั้งหมดห้าใบเลยนะคะ ไพ่เอกสารสัญญาคดีความหยิบมาอีกสี่ใบค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงทางเลือกทางซ้ายทางขวาลังเลวิตกกังวล ไพ่พระลุงคิดว่าลุงจะบวชหรือเปล่าคะ
ครับ
มีพลิกกลับตาลปัตรกลับตาลปัตรคือตอนแรกไม่คิดจะบวชแต่อยู่ต้องบวชกระทันหันหรือตอนแรกคิดจะบวชแต่จะมีการผลัดเปลี่ยนเลื่อนดีเลย์ในนี้มีเกณฑ์บวชนะคะ
ครับ
ไพ่ปฏิบัติธรรม ขออีกสองใบค่ะ
ในในชุดนี้ใช่ไหมครับ
ในกองในกองเดียวกันค่ะ เฉลิมฉลอง ชัยชนะ ช่วงนี้ยังวุ่นวายสับสนนะคะถ้าหากบวชแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ค่ะเอกสารสัญญาคดีความ ให้ระวังนิดนึงมีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มีวิญญาณ ติดตามมานะคะไพ่บวชแล้วเนี่ยปฏิบัติธรรม และเข้าทางบุญทางกุศลไพ่นี้เป็นคนที่ปลีกวิเวกไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร แล้วก็เจริญเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทางธรรมะได้ค่ะอีกใบหนึ่งค่ะชัญญาจะสรุปให้ใช่ค่ะ
เอาชุดนี้ใช่ไหมครับ
ไพ่ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณขออีกใบค่ะ เหมือนมีอะไรต้องการจะสื่อ ไพ่พ่อแก่ฤาษีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่อยๆเป็นไหมคะช่วงนี้ผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ก็ ครับก็จะมีคนที่คอยให้ อ่าก็เรียกที่ปรึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่
อืมชัญญาขอหยิบมาหนึ่งใบเลยค่ะทั้งหมดนี้ใบเดียวเท่านั้นค่ะ
กองไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีกองไหนที่ผมยังไม่หยิบทางนี้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยค่ะกองเดียวใบเดียวค่ะ แฮงแมนช่วงนี้นะคะมีแก๊สเส้นท้องอืดมีปวดหัวศีรษะไมเกรนนะคะ เป็นเรื่องราวคาราคาซังช่วงนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับไหมคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับมานานมากแล้วแล้วก็ปวดหัวไมเกรนเป็นเรื่องราวที่คาในใจขออีกใบค่ะ
ครับ
ในนี้เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนด้วยนะคะมีความเป็นผู้หญิงสูงอ่อนไหวฉันอยากขออีกสามใบ จะสรุปให้ค่ะ จะมีธุรกิจส่วนตัวเร็วๆนี้นะคะหรือจะทำอะไรมาบางอย่างการพูดเจรจาต่อรองค่ะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายใจหรือได้ connection อะไรมาช่วยค่ะระแวงระวังทุกอย่างเลยช่วงนี้จะทำอะไรยังไม่มั่นใจยังกล้าๆกลัวๆอยู่
ต้องคิดก่อนเสมอครับ
ใช่ค่ะระแวงมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะก็ยังคงต้องเครียด สุขนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าชนแก้วแต่เอกสารสัญญาคดีความก็ยังคงขึ้นมาการควบคุม control บางอย่างการซ้ายขวาหน้าหลังยังคาราคาซังไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวานะคะและในส่วนนี้เป็นคนที่สันโดษหรือชอบไปทำอะไรแบบปลีกวิเวกค่ะมีพลิกผันกลับ มีมีพลิกผันกลับตาลปัตรด้วยนะคะในนี้ในไพ่เนี่ยไพ่บวชหรือถ้าคิดจะบวชอาจจะไม่ได้บวชหรือถ้าคิดจะไม่บวชอาจจะต้องบวชนะคะไพ่นี้ แล้วก็มีเกณฑ์ทำบุญทำกุศลด้วยนะคะจากไพ่ The Key by ชัญญาไพ่นี้มีการแบ่งชิ้นเค้กกันค่ะหรือจัดสรรปันส่วนอะไรบางอย่าง มีผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กด้วย มีวิญญาณด้วยค่ะแล้วนี่ก็คือไพ่แม่กุญแจมือนะคะและนี่คือการง้องอนกันนะคะมีไพ่กาน้ำร้อนค่ะ ไพ่นี้ความเป็นคนเงียบๆและในนี้การพูดจาเจรจาต่อรองไพ่นี้ Hangman Hangman คือห้อยหัวค่ะก็มีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือจะอยู่อยู่ไม่ได้จะไปไปไม่ได้เพราะว่าในนี้ยังห้อยต่องแต่งอยู่นะคะ ไพ่ connection หรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างค่ะไพ่พ่อแก่และในนี้ก็คือไพ่ผู้อยู่เหนือวิญญาณค่ะ